ข้าราชการครูข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือน ข้าราชการศาลข้าราชการอัยการนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐประเภทหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็จะมีผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงระดับประเทศ ก็ได้แก่ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสสวนะครับระดับท้องถิ่นก็จะหมายถึง ใครบ้างครับท้องถิ่น ฮะ หมายถึงใครครับ มีบางท่านบอกผู้ใหญ่บ้าน บอกกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับท้องถิ่นหมายถึงนายก อบต.นายกเทศบาล นะครับแล้วก็หมายถึงรองนายกนะครับ พวกนี้